ชีอยากเป็นคนนำเข้าของแบรนด์นี้มาก คืออยากไปติดต่อเลยว่าภายใต้บริษัทเราเนี่ยสามารถนำเข้ามาได้ไหม คือชีชอบมาก มันไม่ใช่ชุดที่เรียบร้อยเลย เห็นเป็นสีขาวแขนยาว แต่ไม่เรียบร้อยเลย ชีมีแบบสิบกว่าตัว คือเยอะจริงๆทุกคน คือชีว่าเขาก็คงตกใจว่าอีบ้าเนี่ยมันซื้ออะไรเยอะขนาดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้าตัว ฉะนั้นถ้าใครไปอเมริกาไปซื้อค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะในช่อง Archita Station ค่ะ หลังจากที่เราเปิดคลิปนะคะ จัดกระเป๋าไปต่างประเทศมุมนี้ และตอนนี้ค่ะ กลับมาแล้วเหมือนเป็น after นะคะ ซึ่งวันนี้จะมา unbox ของจากอเมริกาทั้งหมดเลยว่าชีซื้ออะไรมาบ้าง ชีคิดถึงคอนเทนต์นี้มาก เพราะว่าแต่ก่อนเราทำกันตลอดเนาะ คลิปนี้ก็เลยจัดให้แบบจัดเต็มเลย เดี๋ยวเราจะเริ่มกันในโซนของแบบ beauty บิวใจก่อนละกัน ด้วยความที่ชีเนี่ย transit ที่เกาหลีใช่ไหมคะ ก็เลยไปได้ของมาแว่นของ Gentle Monster คือแบบชอบมากทุกคนคือคือมันเป็นอันที่แบบว่าสวยมาก แบรนด์เนี้ยเขาราคาไม่สูง แล้วก็วัสดุค่อนข้างดีนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณแบบ แปดพัน กว่าบาท เก้าพัน แต่ว่าอันเนี้ยชีรู้สึกว่าแต่ก่อนอะราคามันจะถูกกว่านี้อยู่ที่แบบ ห้าหกพัน มันอาจจะอยู่ด้วยที่ว่า ยู เอส ดอลลาร์มันตอนเนี้ยค่าเงินค่อนข้างสูงชอบมาก คือได้ใส่ในทริปด้วย แล้วก็แบบทุกอย่างคือดีมาก วัสดุดี แล้วก็ใช้แล้วก็คือไม่ปวดตาชอบจริงๆ แล้วก็โดนยายเกียวเรียกอีก กวักมือเรียกอีกค่ะ ด้วยเครื่องสำอางของฮีราชีก็ได้ cushion มา แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็นสูตรที่เป็นเป็นสูตร matte รุ่นใหม่ ซึ่งมันจะมีสูตร glow ที่ชีอยากได้ แต่ว่าอันนั้นน่ะเขาไม่มีสีสำหรับสาวผิวแทนแบบชี เพราะว่าชีใช้เบอร์ยี่สิบห้าก็เลยได้อันนี้มา ส่วนลิปอันเนี้ยคือชอบมากเนื้อดีเนื้อฉ่ำมันเป็น gloss ที่ให้ความเย็น แต่ว่าต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยชีรู้สึกว่าถ้าทาเดี่ยวๆแล้วมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ด้วยความที่สีที่ชีเลือกมาชีเลือกจากคำว่า best seller ค่ะ ซึ่งสองตัวนี้พอลองใช้แล้วก็รู้สึกว่าโอเคนะ ดีดีเลยแหละ มากันต่อที่แบรนด์ของแฟนจัสตินบีเบอร์เฮลี่บีเบอร์ค่ะ นิสัยส่วนตัวเนี่ยชีขอไม่ได้พูดถึงละกัน แต่ชีมองที่ผลงานแล้วก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยทำออกมาดีไหม ซึ่งอันนี้ก็คือยี่ห้อชื่อว่าโหลด ถ้าอ่านชื่อแบรนด์ผิดขออภัยนะคะ อย่าซ้ำเติมกันแค่มาบอกกันก็พอชีลองแล้วทุกคนคือจะบอกว่ามันดีมาก อย่าง ห้า อันเนี้ยราคาชีซื้อมาเป็นแพ็คอะมันอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สามพัน ค่ะ แต่ว่าคือถือว่าดีมาก มันเป็นเหมือนแบบ peptide glazing fluid ค่ะ คือมันจะทำให้หน้ามันดูฉ่ำแบบสวยมาก คือใช้แล้วเหมือน ad ของ Hailey Bieber เลย ส่วนอันเนี้ยก็จะเป็นลิป สาม อันนะคะ จะบอกเลยว่า สาม อันเนี้ยเนื้อมันไม่เหมือนกันทุกคน แล้วก็กลิ่นก็คือไม่เหมือนกัน ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นอันเนี้ยมันคือที่ติดเล็บแบรนด์ Dashing Diva ค่ะ ด้วยความที่ชีเป็นคนที่ไม่ทำเล็บเลย ชีก็เลยรู้สึกว่าเออซื้ออันเนี้ยมาเผื่อเราต้องแบบไปงานอะไรต่างๆ ก็คือติดไปเลย จากนั้นก็จะมีพวกวิตามินเลยละกัน วิตามินเนี่ยมี สอง แบรนด์ ซึ่งอันนึงเนี่ยคือของ Oily อันเนี้ยชีอยากทานอยู่แล้ว แล้วก็ชอบมาก มีทั้งวิตามิน A C D B E ครบทุกอย่าง แล้วก็มันเหมือนเป็นโดยรวมของผู้หญิงก็ไปลองจัดมาก็ได้ เพราะที่นั่นน่ะเขาจะแบบกินกันเยอะมากๆ พวกวิตามินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีกอันนึง อันนี้เมลาโทนินค่ะ จริงๆมันเป็นเยลลี่เพื่อให้นอนหลับให้สบาย ซึ่งต้องบอกเลยว่าตัวเนี้ยคือของฝากน้องอูมค่ะ ตอนที่ไป Walk Coachella เนี่ยก็คือน้องอะตัดคลิปให้แบบสองวันจบอะไรเงี้ยแล้วน้องก็ลง story ว่าเป็นคนหลับยากแล้วก็เลยจัดให้น้อง ซึ่งส่วนตัวชีอะเคยทานแล้ว คือตอนนั้นอะชีนั่งเครื่องบินต้องการให้มันหลับน็อกเพราะตอนนั้นอะบินคนเดียว แต่ตอนนั้นอะบอกก่อนเลยนะว่าไม่ไม่รู้อะไรเลย ทานไปสี่เม็ดหลับยาวแบบไม่ตื่น หลับเป็นตาย ซึ่งจริงๆแล้วเขาให้กิน หนึ่งถึงสอง เม็ดเท่านั้น ไปต่ออันนี้ก็จะเป็นเยลลี่ อันนี้คือของกินเล่นและชีว่าอเมริกาคือประเทศที่ใส่ส่วนผสมได้แบบถึงรสอะไม่มีคำว่าหวานน้อยอะไรเงี้ยเยลลี่มันเวลาแบบกินเยลลี่ผลไม้อะมันก็เลยได้ feel ถึงผลไม้เยอะดีก็เลยจัดมาด้วย ต่อไปก็จะเป็นพวกแบบอ่ะ dry shampoo อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จัดมาแล้วก็จะมีแชมพูอีกอันนึงที่ซื้อมาด้วยที่ไทยเนี่ยราคาพวกแชมพูม่วงอ่ะมันอยู่ที่ประมาณแบบเกือบเกือบพันหมดเลยค่ะ ปรากฏว่าไปเจอน้องคนนี้มา มันจะมีทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดเลย มันอาจจะไม่ได้เท่าสีติดชัดเท่าแชมพูม่วงยี่ห้ออื่นๆ แต่ว่าเรื่องของราคานี่รู้สึกว่าราคามันเป็นมิตรมากเลยอ่ะมันทำให้ feel good มากเวลาเราใช้เราไม่ต้องแบบงกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชอบเหมือนกัน อันนี้ก็ดีงาม ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อพวกแชมพูที่ต่างประเทศนะ แนะนำให้ใส่ถุงซิปล็อกอย่างนี้ ไม่งั้นมันทะลัก แล้วแชมพูม่วงอ่ะ มันเป็นคู่อริอะทุกอย่างทุกคน เกาที่เล็บยังติดเล็บอะแล้วทุกคนคิดดูดิ ถ้าเกิดว่ามันตกมาโดนแบบเสื้อผ้าเราอะพังทั้งใบค่ะ มาต่อกันที่แบรนด์ Glossier แต่ก่อนเนี่ยเขาจะอินดี้มาก คือไม่ค่อยมีขายที่อื่น ตอนนี้เขาจะเข้า Sephora ต่างๆ และก็คือสามารถกดช็อปได้ สิ่งที่จูงใจให้ไปมากที่สุดนะวันหนึ่งชีอะฉีดน้ำหอม แล้วยายโบนัสอะเขาบอกว่าพี่ชีกลิ่นตัวหอมจังใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรอะไรเงี้ย ก็เลยไปจัดมาให้น้องเป็นเซต hand cream แล้วก็น้ำหอมอันเล็กอะไรอย่างงี้ จากนั้นก็จะมีอันนี้จะเป็นแบบเหมือนที่ปัดแก้มแบบเนื้อครีม อันนี้ก็ซื้อมาฝากแบบลูกของรุ่นพี่นะคะ แล้วก็จะมีอีกอันนึง อันนี้ก็ซื้อมาฝากช่างแต่งหน้าที่แต่งประจำ อันนี้มันจะเป็นเหมือนรวมทั้งเซรั่มครีมมอยเจอไรเซอร์ oil ทุกอย่างไว้ในอันเดียว step เดียวจบอะไรเงี้ยค่ะ ไปต่ออันนี้คือของน้องฟ้าค่ะ คือน้องฟ้าเป็นคนผมแบบหยักโศกผมหยิก ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์กับเขา เพราะว่ามันสางง่ายค่ะ อันนี้เป็นของยี่ห้อ Tangle Teezer ที่ชอบมากแบบดี แต่ว่าแต่ว่าก็ไม่ได้มีเท่านี้สำหรับของฝากสาวๆในออฟฟิศนะคะ จัดกิฟต์มาให้ด้วยคนละตัว ตอนซื้ออ่ะคือชีว่าเขาก็คงตกใจว่าอีบ้าเนี่ยมันซื้ออะไรเยอะขนาดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
สิบห้าตัว อย่างอันเนี้ยชอบมาก คือมันเป็นกิฟที่แบบติดอย่างเงี้ย แล้วแบบเออ มันน่ารักดี นี่ก็เลยซื้อมา อันเนี้ยซื้อมาให้พี่จิ๋วอันนึง แล้วก็ซื้อมาให้ตัวเองอันนึง ชีเป็นคนที่ชอบกิฟติดผมที่คุณภาพดีหน่อย ฉะนั้นมันก็จะมากับราคาที่สูงหน่อย แต่ว่าชีก็อยากให้ทุกคนน่ะได้มีกิฟดีๆสักตัวเว้ย แต่ยี่ห้อเนี่ยชีก็ยังไม่เคยลองหรอก แต่ชีมั่นใจมากเลยเนาะ ซื้อมาสิบสามอัน อ่ะ ไปต่อ Victoria's Secret แล้วก็มี Calvin Klein เข้ามาด้วย ชีอ่ะเป็นคนที่ love Victoria's Secret มาก แต่ว่าที่ไทยเนี่ยมันจะมีหลายรุ่นที่มันไม่มี ฉะนั้นถ้าใครไปอเมริกาไป ซื้อค่ะ และบอกเลยว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือว่าไซส์คนเอเชียมันจะเหลือเยอะทุกคน สิ่งที่ชีชอบมากคือกางเกงในเอวสูงต่างๆ เวลาทุกคนเห็นแบบที่วัยรุ่น วาย ทู เค เขาใส่เอวต่ำแล้วโชว์เอวขอบเอวอย่างเงี้ย คือที่ไทยมันจะไม่ค่อยมี มันจะหาซื้อยาก แต่บอกเลยว่ารอบนี้ชีแอบผิดพลาดนิดนึง คือรู้สึกว่าตัวเองอะต้องใส่ไซส์ เอ็กซ์ เอส เพราะว่าพอเราใส่เอวสูงแล้วอะมันก็จะยิ่งเล็กขึ้นมาอีก แล้วบางทีมันย้วยๆไม่โอเคเลยคิดว่าต้องเย็บอะทุกคนน่าจะต้องเย็บ แล้วก็จะมีชุดชั้นในของ Calvin Klein เหมือนกัน ก็จัดมาด้วย เพราะว่าเก๋ดี มันเจนนี่อะเนาะ เจนนี่อีกแล้ว ทริปนี้เจนนี่เยอะเหมือนกันนะ แล้วก็จะมีพวกคอเซ็ตอย่างเงี้ย คือส่วนตัวแบบไม่ค่อยได้ใส่คอเซ็ตคือใส่น้อยมากในชีวิต แต่ชีมีคอเซ็ตเยอะมาก ชีมีแบบสิบกว่าตัว คือเยอะจริงๆทุกคน ใส่ออกมาแล้วมันโคตรสวยเว้ยแบบ มันน่ารักมาก และอีกอันนึง อันเนี้ยของยี่ห้อ For Love and Lemon ยี่ห้อเนี้ยก็ดัง ซึ่งตัวนี้ชีก็จัดมาด้วย แต่ว่าส่วนตัวลองใส่และชอบอันนี้มากกว่า จากนั้นยี่ห้อเนี้ยชอบมากเหมือนกัน คือยี่ห้อ Brandy Melville นะคะ คือมันเป็นแบรนด์ที่มันมีความน่ารักตัวเล็กๆ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่มีไซส์เดียว คือแบรนด์มันเป็นอย่างเงี้ยมันแบบ นึกออกป่ะ มันน่ารักอ่ะ มันแบบ มันมีความแบบง่ายๆ แต่ว่าคือใส่ได้ยาวๆ แล้วเป็นแบรนด์ที่ชีชอบมาก ชีอยากเป็นคนนำเข้าของแบรนด์นี้มาก คืออยากไปติดต่อเลยว่าภายใต้บริษัทเราเนี่ยสามารถนำเข้ามาได้ไหม คือชีชอบมาก ขอเบรกจากเสื้อผ้ามาเป็นหมอนรองคอแล้วกัน คือด้วยความที่รอบเนี้ยชีนั่ง economy ใช่ไหม แล้วคือบินไกลมาก flight ที่กลับมาประเทศไทยอ่ะชีประมาณ สามสิบ ชั่วโมงค่ะ เพราะว่าต้องมี transit สามรอบ จริงๆ อันเนี้ยคือซื้อที่ไทยอันหนึ่ง แล้วทีเนี้ยก็ไปซื้ออีกอันหนึ่งที่ซีแอตเทิลค่ะที่สนามบิน สิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ สามารถเอาอันเนี้ยไปคล้องกับพนักพิงได้ และทำให้เวลาที่เราล็อกตรงเนี้ยมันล็อกและเราไม่ไปไหน ต่อให้เราอย่างเงี้ยร้อยเราอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะล็อกล็อกทุกคนนึกออกปะและอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากก็คือว่ามันสามารถม้วนได้ แต่ว่าแอบไปอ่านคู่มือมาเขาบอกว่าไม่ควรจะม้วนเกิน หนึ่ง เดือนนะคะ มันอาจจะม้วนได้ตอนที่เรา travel อะไรเงี้ยดีดีมากราคาสูง แต่ชีว่าการลงทุนกับหมอนรองคอสักอันหนึ่งเราใช้ได้ยาวๆ work คุ้มค่ามากๆ ต่อไปขอเป็นแบรนด์แบบยั่วๆละกัน อันเนี้ย ต้องบอกเลยว่าราคาคือไม่ถูกเลยอย่างสองตัวนี้ชีซื้อมาก็รวมแล้วสิริรวมมันหมื่นสามมั้ง ต้องบอกทุกคนด้วยนิดนึงว่ามันจะมีการเสียภาษี ซึ่งแต่ละรัฐเนี่ยจะเสียภาษีไม่เท่ากัน ค่าขนส่งอีก แต่ว่าไม่ว่าจะสั่งผ่านเว็บไซต์ หรือสั่งให้มาส่งที่โรงแรม ยังไงก็ต้องเสีย แวต เหมือนกันนะคะ ก็ต้องคือเสียภาษีของตามกฎของที่นู่นนะ ก็ คือความแอบแอของอีแบรนด์เนี้ยมันเป็นเหมือนแบบชุดนอนที่มันแบบ ไม่ใช่ชุดนอนจริงๆหรอก ตัวเนี้ยคือมันเป็นเหมือนแบบมีความคอเซ็ตมีความแบบอกสวยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอใส่ออกมาทุกคนมันสวยมาก แต่ก็คือมันไม่ใช่ชุดที่เรียบร้อยเลย เห็นเป็นสีขาวแขนยาว แต่ไม่เรียบร้อยเลย แล้วก็อันเนี้ยน้องคนนี้อยากปล่อยต่อมากเพราะอะไรรู้ปะมันเซ็กซี่เกินไป คือใส่แล้วมันรัดอกมาก เพราะว่ามันมีอีกข้างหลัง แล้วพอมันมัดข้างหลังปุ๊บอะโอ้โห แบบนมเด้งแบบดันขึ้นมาแบบสุดมาก สั้นแบบถูกต้องอาชิตาชอบ ส่วนอันนี้มันจะเป็นชุดลาเทคแบรนด์ที่ชีชอบ ชุดลาเทคก็คือชุดเงาเงารัดรัดๆที่เขาบอกว่าต้องใช้น้ำมันในการใส่ ต้องใช้หลายคนในการช่วยดึง คิดว่าอีก สอง เดือนหลังจากเนี้ยทุกคนรอไปเลย เพราะว่าเดี๋ยวไปลดความอ้วนก่อน กินแป้งเยอะเหลือเกิน ไปต่อหุยมันมีอีกเยอะมากเลยทำไมอะอันนี้คือของแบรนด์ Urban Outfitters เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ชิชอบมากเหมือนกัน คือมันจะรวมของหลากหลายแบรนด์ในนั้น อันนี้จะพูดโดยไวไปไวๆแล้วกัน อันแรกก็ได้มาเป็นแบบถุงเท้าน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เออ มันแบบแบลๆไงมัน cute ๆแล้วก็อันนี้ทุกคนงงไหมมันคืออะไร มันอาจจะแบบมันใส่กับเสื้อยืดอะไรอย่างงี้ มันน่ารัก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อคลุมอย่างเงี้ย จะเป็นแบบที่ใส่แขนอย่างงี้อย่างเดียว น่ารักชิคๆส่วนอันนี้ก็จะมีความแบบเออยั่วๆนิดนึง อันนี้ก็เป็นแบบ plain ๆที่ทุกคน
ไม่ใส่นอน
ใช่ ไม่ใส่นอนหรอกอู
ไม่นอนหรอกชุดเนี้ยไม่นอนหรอก
ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบชิคๆมันจะเป็นแบบคอเต่าอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ก็เป็นเสื้อ crop ง่ายๆ จัดมาตัวเล็กๆ ตัวเล็กมาก ตัวเล็กสุดๆ แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็จะเป็นแบบเสื้อแบบน่ารักน่ารัก อันนี้ก็น่ารักเนี่ย เป็นแบบอะไรก็ไม่รู้อะมีสายทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่มันเออมันมีลูกเล่นแบบส่วนอันเนี้ยก็คิดว่าจะซื้อมารีวิว
ลูกเล่นเนาะลูกเล่น
Scott Pelley พรุน มันมีความแบบ
สีม่วงที่ถูกต้อง
อ่า เป็นสีม่วงที่ชีใส่ได้ แล้วก็เป็นแบบจัมสูทมันทำให้ดูหุ่นดี หุ่นเพรียว หุ่นสับ ต่อไป อันเนี้ยคือไปได้มาจาก Melrose คือ Melrose เนี่ยมันจะเป็นถนนที่มีขายของวินเทจ ว่ากันง่ายๆเหมือนอารมณ์เหมือนแบบจตุจักรก็ไปซื้อมา อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเสื้อแบบเสื้อเล็กอะเสื้อจิ๋ว เสื้อที่เหมือนเรียบร้อยเพราะแขนยาวและปิดคอ แต่ว่าใต้นมเลย จบ ก็เลยซื้อมาสองสีทุกคน ไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนึงไซส์ S อันนึงไซส์ M เพราะว่ามันไม่มีไซส์ แต่ก็จัดมา สอง ตัว และอันนี้ก็จะเป็นกระโปรงที่แบบพันข้าง เทรนเนี้ยมันมาเพราะว่าเจนนี่แบ็คพิงค์เจนนี่อีกแล้ว
เจนนี่วัน
อีกแล้ว
ทำไมคลิปนี้ยกคลิปนี้ให้ยายเกียวเลย
นี้ยก
เจนนี่มักจะใส่กระโปรงที่มันเป็นแบบผูกอย่างนี้ ก็คือข้างในเหมือนใส่เป็นกางเกงขาสั้น อารมณ์เหมือนลีน่าสลิมอย่างเงี้ย เราก็เลยแบบไปเจอตัวนี้มาแล้วรู้สึกว่าชอบมากถูกจริตกับสีเอยมุกเอยเพชรเอยบอกเลยว่าโคเชล่ารอบนี้เจนนี่ก็ใส่อย่างนี้ในโซโล่เดี่ยวทั้งสอง week เลยอ่ะจากนั้นมา Blackpink แล้ว เสื้ออันเนี้ยมันจะเป็นเสื้อที่ขายสำหรับงานโคเชล่าเท่านั้น ก็เลยได้มาตัวหนึ่งให้น้องจีนนะให้น้องจีนนะคะ น้องในออฟฟิศก็อันนี้ก็เป็นกางเกงก็น่ารักดี เออแบบชอบเลย อยากซื้อมาเยอะกว่านี้โคตรๆอะทุกคนแบบ <laughs> เกือบหมดแล้ว อันสุดท้ายอะ spoil เลยแล้วกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าอาชิตานะคะ Tom and Jerry นะคะ ที่เป็นเอ่อโจ๊กเกอร์กับแบทแมนนะคะ จะเป็นกระเป๋าผ้าลูกฟูก และด้านในอะเป็นสีน้ำเงินแบบกลมสวยมากคืออันเนี้ยชิเก็บขนมมาให้พี่แย้ คือเขาอะชอบมันเหมือนมันเป็นเหมือนน่าจะเป็นเหมือนแบบอารมณ์เหมือนเซรามี่เหรอ อุ๊ย อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้ายเลยจริงๆ หินอันเนี้ยซื้อมาประมาณ สิบสาม เหรียญซื้อจากตอนที่ไปที่ถ้ำมันก็เป็นหินที่มาจากถ้ำแล้วก็คือชีอะรู้สึกว่าไปถูกชะตากับหินอันนี้มาก ไม่รู้ทำไมคือบางทีเราเล่นกีตาร์หรือว่าเราใจร้อนหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วมือชีอะจะเป็นคนมือออก ก็เลยคิดว่าจะลองเอาหินอันเนี้ยมาลองกำเวลาที่เหงื่อออก คือด้วยความที่หินอะมันจะเย็น นี่ก็เลยคิดว่ามันอาจจะทำให้เราแบบใจเย็นได้ ตั้งชื่อน้องคนนี้ว่า Lucky Stone นะคะ หมดแล้วสำหรับ USA HAUL ค่ะ เย้ ไปแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย